สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ KK นะครับ King Kong 256A นะครับผมอาการ เมื่อวานก่อนไปออกงานเวทีมาปรากฏว่าบอร์ดพังนะเราไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับคือดันเนี่ยสีแดงไม่ออกเลย นะครับ ไม่ออกเลยนะครับ ก็คือบอร์ดมันก็ทำงานเนี่ยเราดันไปก็ตัวเลขขึ้นปกตินะ แต่สัญญาณที่ออกไป output หาไฟเราอ่ะมันไม่ยอมไปนะครับผม นะวันนี้เรามาซ่อมพร้อมกันเลยนะครับ นะทุกอย่างทำงานหมดเลยนะครับ นะแต่สัญญาณไม่ไปที่โคมไฟนะตอนนี้ผมต่อสัญญาณไว้นะครับ นี่เลยนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าซ่อมอย่างไรนะครับ นะเอาละเบื้องต้นเราก็ ปิดสวิตช์นะครับถอดปลั๊กนะครับผม ขันน็อตรอบออกมานะครับ แล้วจะเห็นบอร์ดอันนี้เขาเรียกว่าบอร์ด output นะครับผมของ KK5 256 นะครับผมตัวนี้บอร์ดตัวนี้นะครับ นะ อาการแบบนี้ผมเคยเจอมาครั้งหนึ่งแล้วนะผมเลยเดาอาการถูกว่าเราต้องแก้ตรงไหน เดาวินิจฉัยถูกว่าต้องแก้ตรงไหนนะครับ อาการเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากไฟย้อนนะผมบางครั้งเรามีโคมช็อตหรือว่า beam ช็อตไฟพาช็อตอะ LED ช็อต แล้วก็ตัว splitter ตัวขยายสัญญาณเราอ่ะมันไม่มีตัวป้องกันไฟย้อนอ่ะ มันก็จะมีไฟย้อนเข้ามาที่บอร์ดเรานะครับผม ฉะนั้นแล้วนะ บอร์ดตัวนี้อ่ะ เขาจะเขียนว่า KK 256 output นะครับผมตัวเนี้ยเราเปลี่ยนเลยนะครับผม นะเปลี่ยนเลย หาซื้อได้ที่ไหนก็ ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่เป็นบอร์ดใหม่นะครับ นี่เลย อันนี้บอร์ดอันนี้เป็นบอร์ดเก่าอันนี้บอร์ดใหม่นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ โชคดีก็ใช้งานได้นะครับโชคไม่ดีก็อาจจะช็อตที่จุดอื่นนะครับอันนี้เราผมเคยมีประสบการณ์ว่ามัน เคยเสียมาแล้วนะ ผมก็เลยซื้อเก็บไว้เลยนะครับ ไม่ต้องซ่อมนะครับผมเสียเวลานะครับเปลี่ยนบอร์ดเลยยกบอร์ดเลยบอร์ดไม่แพงนะครับผมไม่ถึงพันนะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับผมอันนี้จะซ่อมเก็บไว้ใช้สำรองข้างหน้าหรือว่าจะโยนทิ้งถังขยะเลยก็สุดจะแล้วแต่นะครับผม นะครับ ก็ ยังไม่ต้องประกอบคืนนะครับผมเพียงแค่เราปิดฝา ไว้ก่อน แล้วมาลองแสงกันนะครับ นี่เลยนี่ยังเพิ่งเปิดเพลงนะเดี๋ยวลิขสิทธิ์ นะครับ ลองดูเลยนะครับผม เปิดสวิตช์ครับ เปิดสวิตช์นะครับท่านผู้ชมนะครับ เลือกโคมที่เราตั้งค่าไว้นะครับผม เปิดแสง นะครับแสงสีแดงเห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ สีเขียวนะครับ มาแล้วนะครับ สีน้ำเงิน มาแล้วนะครับ นี่เลยมาแล้ว ปึ๊บ strobe strobe ครับผมไม่รู้ว่ากล้องจะจับทันหรือเปล่านะครับ frame rate 60 frame rate นะครับผม strobe น้ำเงิน นะชมพู นะ เขียว โอเค ลองใช้ซีนที่เราทำไว้นะครับ ไม่ติด กดตรงไหน อ่ะผมดันไม่ขึ้นนะเมื่อกี้ ต้องแรงไง
ไม่แรงนะ เบาๆ
นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมสรุปเลยคลิปจะได้ไม่ยาวนะครับผม นะถ้าท่านไหนเจออาการแบบนี้ก็เปลี่ยนบอร์ดเลยนะครับผมนี่เลยบอร์ดที่เสียเจ้าปัญหาเลย อาการเกิดจากไฟผมอะ LED อะมันมีเสียอยู่2โคมนะครับ มันมีเสียอยู่2โคมนะทำให้ ไฟมันย้อนเข้าที่ splitter นะครับผม หรือว่าตัวขยายสัญญาณเนี่ยนะ ไฟมันย้อนเข้าตัวนี้แล้วตัวเนี้ย splitter ผมไม่มีตัวป้องกันไฟย้อนนะครับผมมันก็เลยมาที่สาย เข้าที่บอร์ดนะบอร์ดพังเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วมันก็มีสำรอง นะครับผมตัวนี้ก็เดี๋ยว ใช้ไปก่อนนะอนาคตมีเงินค่อยซื้อแบบที่ตัวมีกันไฟย้อน นะประมาณนี้ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ อยากจะซ่อมก็ สามารถสั่ง ซื้อบอร์ดจากผมได้หรือว่าหาที่ไหนได้ก็ลองหาดูนะครับผม ราคาไม่ถึง 1,000 บาทนะ ประมาณนี้นะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ